ผมไม่บอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอสวัสดีและทักทายทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 วันนี้ 6 คู่ที่เลือกมาก็มาจาก 6 ลีกเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ฝากเข้าไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางของพวกเราไว้ ขงเบ้งเล็งบอล V1 จะได้ไม่พลาดการเจอกันในทุกๆวัน ไปเริ่มที่เกมคู่แรกครับ คู่แรกเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นบอร์นมัธเปิดสนามวิตาลิตี้สเตเดียมพบกับเจ้าสัวฟูแล่มคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2เจ้าบ้านบอร์นมัธตามตารางคะแนนอยู่อันดับที่ 6 ครับ ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 11 แต้ม ส่วนฟูแล่มอันดับต่ำกว่าอยู่อันดับที่ 11 ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 8 แต้ม Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งที่ผ่านมาของคู่นี้บอร์นมัธดูดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งฟูแล่มชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดเป็นบอร์นมัธครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป 1-0 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของบอร์นมัธผลงานชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดเสมอกลับมา 2-2 ส่วน 5 เกมของฟูแล่มผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้กลับมา 3-1 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับ เจ้าถิ่นบอร์นมัธยังขาดผู้เล่นตัวหลัก 3 รายครับที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บ เกมนี้กุนซืออย่างอันโดนีอิราโอลาเตรียมใช้ระบบเก่งครับ 4-2-3-1 มี 3 ประสานตัวรุกเป็นเจมี่บรูค มาคัสทราวาเนีย เล่นร่วมกับอองตวนเซเมนโย และหน้าเป้าจะเป็นเอวาเนลสันครับ ส่วนทางฟูลแลมของมาโกซินวาครับล่าสุดกองหน้าตัวเก่งอย่างโรดิโกมูนิสเพิ่งเจ็บครับไปรวมกับนักเตะอีกหนึ่งรายที่เจ็บก่อนหน้านี้ พวกเขาจะใช้ระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 มี 3 ประสานแนวรุกเป็นแฮร์รี่วิลสัน จอชคิง อเล็กซ์อีโวบีส่วนหน้าเป้าน่าจะเป็นอดามาตราโอเล่ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นบอร์นมัธเหนือกว่าที่ 0.5 ผลงานเกมในบ้านของเจ้าถิ่นบอร์นมัธก็ถือว่าใช้ได้ครับใน 6 เกมที่ผ่านมาหลุดแพ้แค่เกมเดียว ขณะที่ผลงานในเกมนอกบ้านของฟูลแลมไม่เท่าไหร่ครับใน 6 เกมที่ผ่านมาชนะได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเงื่อนไขต้องให้เจ้าบ้านยิง 1 ลูกครับถึงจะผ่านเงื่อนไขแต่กระแสน้ำณเวลานี้ยังขึ้นขึ้นลงๆอยู่ครับเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจรอให้มันนิ่งขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแนวทางคู่นี้จะส่งไปให้ที่เดิมครับหมู่บ้านของพวกเรา NY 2024มีแอดนำหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นๆไปตามต่อกันที่หมู่บ้านนะครับ Let's go คู่ที่ 2 ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์เปิดสนามพรีเซโรอารีนาพบกับแพะบ้าโคโลน คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา ตี 1:30 เจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์ตามตารางอยู่อันดับที่ 10 ครับ ลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 7 แต้ม ส่วนทางโคโลนทีมเยือนอันดับดีกว่าอยู่อันดับที่ 7 ลงเตะไปแล้ว 5 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 7 แต้ม Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งที่ผ่านมาของคู่นี้ฮอฟเฟนไฮม์ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับชนะไป 2 ครั้งโคโลนชนะไป 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 2 ครั้งเกมล่าสุดเป็นฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเสมอกับโคโลนไป 1-1 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ 5 เกมของเจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนไฟบวกเสมอกลับมา 1-1 ส่วน 5 เกมของโคโลนผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับสตุตการ์ดด้วยสกอร์ 1-2 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับ เจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์ยังมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ 4 ราย เกมนี้กุนซืออย่างคริสเตียนอิลเซอร์อาจจะปรับทัพเล็กน้อยครับมาใช้ระบบ 4-4-2 มี playmaker เป็นวอลเตอร์เบอร์เกอร์ตัวรุกเป็นบาซูมานาตูเร่ส่วนคู่หน้าจะเป็นอันเดรกรามาริชจับคู่กับฟิลนิกอัสลานีครับส่วนทางด้านโคโลนของกุนซือลูคัสกวาสเนียกส์ยังมีตัวที่บาดเจ็บอยู่3รายครับเกมนี้พวกเขาจะมายืนในระบบหลัง3ครับ 3-4-3 มี3ประสานเป็นคามินสกี้แยนทิลแมนและหน้าเป้าจะเป็นรักนาอาเช่ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์เหนือกว่าที่ 0.5 เจ้าถิ่นฮอฟเฟนไฮม์ใน2เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับเกมในบ้านก็แพ้มา2เกมติดดูสภาพจะพอๆกันเลยครับทางโคโลนเองก็แพ้มา2เกมติดแต่เกมคู่นี้มีสิ่งที่น่าสนใจคือเกมรุกดีกันทั้งคู่ครับยิงประตูกันได้แทบทุกนัดและมีความคล้ายกันอีกอย่างคือเกมรับมักจะเสียกันง่ายๆคู่นี้ใครชอบสายสูงข้างกำแพงจัดได้ครับแต่ถ้าเป็นเรื่องผลแพ้ชนะขอไปทางทีมเยือนน่าจะมีลุ้นมากกว่าเพราะคิดว่าในเกมคืนนี้น่าจะเสมอและแบ่งแต้มกันไปครับขงเบ้งขอเล็งโคโลนแพะบ้าท้าลุยคู่ที่3ครับไปดูเกมกัลโช่เซเรียอากันบ้างเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นเวโรนาครับเปิดสนามมาร์คอันโตนิโอเบนเตกอติคืนนี้มาพบกับซัสซาโลคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 01:45 อันดับตามตารางของทั้งคู่เจ้าถิ่นเวโรนาอยู่อันดับ17ลงเตะไปแล้ว5นัดเก็บไปได้3แต้มซัสซาโลอันดับดีกว่าครับอยู่ที่12ลงเตะไปแล้ว5นัดเท่ากันเก็บไปได้6แต้มมาดู head to head ใน5เกมที่เจอกันของคู่นี้เป็นทางเจ้าถิ่นเวโรนาครับที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยชนะไปได้3ครั้งซัสซาโลชนะไปได้2ครั้งเกมล่าสุดเป็นเวโรนาเปิดบ้านเอาชนะซัสซาโลไป 1-0 มาดูฟอร์มใน5เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ5เกมของเวโรนาผลงานเสมอ3แพ้2เกมเกมล่าสุดออกไปเยือนโรม่าแพ้กลับมา 2-0 ส่วน5เกมของซัสซาโลผลงานชนะ2แพ้3เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอูดิเนเซ่ด้วยสกอร์3-1มาดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเวโรนาของกุนซือเปาโลซานเนติยังมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่2รายครับเกมนี้เจ้าถิ่นใช้ระบบ 3-5-2 มี playmaker ตรงกลางเป็นชองแดเนียลอักปาอักโปรส่วนคู่หน้าจะเป็นจีโอวานี่กับคู่กับกิฟต์เออร์บันครับส่วนทางซัสซาโลของกุนซือฟาบิโอกรอสโซยังมีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่แค่1รายครับเกมนี้จะมาเยือนในระบบ 4-3-3 แดนกลางนำทัพมาโดยตัวเก๋าอย่างเนมันยามาติชตัวรุกจะเป็นโดมิเนโกเบราดีอามองลอริยองเต้ส่วนศูนย์หน้าจะเป็นอันเดรียปีนาบอนติครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ผลงานดูแย่กันทั้งคู่ครับแต่ดูเหมือนเจ้าถิ่นจะแย่กว่าเพราะเปิดซีซั่นมา5เกมพวกเขายังเอาชนะใครไม่ได้ขณะที่ซัสซาโลครับใน4เกมที่ผ่านมาชนะไปถึง2เกมครับถึงแม้จะเป็นเกมในบ้านก็ตามทีมเยือนมีเกมรุกที่ดีอยู่ครับโดยเฉพาะแผงแนวหน้าของพวกเขามองว่าไม่น่าจะกลับบ้านมือเปล่าในเกมคืนนี้คู่นี้ขงเบ้งขอเล็งซัสซาโลซัสซาโลยิงโชว์สาวคู่ที่ 4 ยกย้ายไปดูเกมลาลิก้าสเปนกันบ้างเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นโอซาซูน่าเปิดสนามเอสตาดิโอเอลซาดาพบกับเคตาเฟ่คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2อันดับของทั้งคู่ณเวลานี้ครับโอซาซูน่าเจ้าถิ่นอยู่ที่ 13 ลงเตะไปแล้ว 7 นัดเก็บไปได้ 7 แต้มส่วนเกตาเฟ่ทีมเยือนอันดับดีกว่าครับอยู่ที่ 8 ลงเตะไปแล้ว 7 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 11 แต้ม head to head การเจอกันใน 5 ครั้งที่ผ่านมาของคู่นี้เกตาเฟ่ดูดีกว่าครับชนะไปได้ 3 ครั้งโอซาซูน่าชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านแพ้กับเกตาเฟ่ไป1-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของโอซาซูน่าผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดออกเยือนเรอัลเบติสแพ้กลับมา 2-0 ส่วน 5 เกมของเกตาเฟ่ผลงานชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลบานเต้ด้วยสกอร์1-1 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับโอซาซูน่าของกุนซืออเลซิโอลิซี่ยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ 2 ราย คืนนี้คาดว่าจะใช้ระบบเดิมครับ 3-5-2 มีมอยส์โกเมสเป็น playmaker คู่น่าจะเป็นวิกตอร์มูนอสจับคู่กับอันเดบูดิเมียครับส่วนเคตาเฟ่ของกุนซือโฮเซ่เบอร์ดาเลสไม่มีรายงานตัวเจ็บและแบนเข้ามาครับจะมาเยือนด้วยระบบ 4-4-2 มี playmaker เป็นหลุยส์มิยามีคู่หน้าเป็นจาเวียมูนอสจับคู่กับเบอร์ค่ามายอรัลครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นโอซาซูน่าเหนือกว่าที่ 0.25 คู่นี้ไร้ชัยมา 3 เกมติดกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเกมในบ้านของเจ้าถิ่นยังดูไว้เนื้อเชื่อใจได้ 5 เกมที่ผ่านมาในบ้านของพวกเขาไม่แพ้ใครครับรวมถึงสามารถคว้าชัยไปได้ถึง 4 นัดขณะที่เกมเยือนคือจุดอ่อนของเคตาเฟ่อยู่แล้วนอกบ้านแพ้มา 2 เกมติดโดนไปถึง 6 ลูกโดยที่ยิงใครไม่ได้เลยคู่นี้ถึงแม้จะสูสีหน่อยครับแต่มองว่าเจ้าบ้านน่าจะเบียดได้ขงเบ้งขอเล็งโอซาซูน่าโอซาซูน่าท้าให้ลอง คู่ที่ 5 ครับ เปลี่ยนบรรยากาศไปดูเกมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้าง คู่นี้เป็นเจ้าถิ่นปารีส FC เปิดสนามเซบาสเตียนแชริตี้พบกับลอริยอง คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 1:45 ตามตารางปารีส FC อยู่ที่ 11 ครับ ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 7 แต้ม ส่วนลอริยองอยู่อันดับ 13 ลงเตะไปแล้ว 6 นัดเก็บไปได้ 7 แต้ม head to head การเจอกันใน 5 ครั้งของคู่นี้ลอริยองดูดีกว่าครับ ชนะไปได้ 3 ครั้งปารีส FC ชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้ง เกมล่าสุดเป็นปารีส FC ครับ เปิดบ้านเอาชนะไป 3-2 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของปารีส FC ผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนนีสเสมอกลับมา 1-1 ส่วน 5 เกมของลอริยองผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกด้วยสกอร์ 3-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางปารีส FC เหนือกว่าที่ 0.5 คู่นี้ยังมองว่าค่อนข้างสูสีทีเดียวครับในซีซั่นนี้ปารีส FC เตรียมทีมมาได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะเกมในบ้านครับใน 8 เกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้แค่ 2 ครั้งขณะที่ลอริยองฟอร์มดีขึ้นครับใน 2 เกมที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้ใคร แต่เกมนอกบ้านดูจะยังเป็นจุดอ่อนอยู่ แต่ก็พอจะเข้าใจได้ครับที่ผ่านมาเจอแต่คู่แข่งแข็งแกร่งทั้งนั้นคู่นี้มองว่าน่าจะแชร์แต้มกันไปได้ในที่สุดครับขงเบ้งขอเล็งลอริยองลอริยองย่องยิงคู่ปิดท้ายครับไปกันที่เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่นี้เป็นเจ้าถิ่นเร็กซ์แฮมเปิดสนามเรสคอร์ดกราวคืนนี้มาพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2สำหรับอันดับในตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพเร็กซ์แฮมเจ้าถิ่นอยู่อันดับ 15 ลงเตะไปแล้ว 8 นัดเก็บไปได้ 9 แต้มเบอร์มิงแฮมทีมเยือนอันดับดีกว่าครับอยู่ที่ 11 ลงเตะไปแล้ว 8 นัดเท่ากันเก็บไปได้ 11 แต้ม head to head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 3 ครั้งเบอร์มิงแฮมทำได้ดีกว่าครับชนะไปได้ 1 ครั้งที่เหลือเสมอกันทั้งหมด 2 ครั้งเกมล่าสุดเป็นเร็กซ์แฮมเปิดบ้านเสมอกับเบอร์มิงแฮมไป 1-1 มาเช็คฟอร์มใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเร็กซ์แฮมผลงานชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เสมอกลับมา 1-1 ส่วน 5 เกมของเบอร์มิงแฮมผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ด้วยสกอร์2-2 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ทีมอย่างเร็กซ์แฮมครับผลงานดูดีกว่าครับใน 4 เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใคร ขณะที่เบอร์มิงแฮมครับ3เกมนอกบ้านพวกเขาแพ้มาทั้งหมด 3 เกม และโดนทะลวงประตูไปถึง 8 ลูก ดูฟอร์มยังแกว่งๆอยู่ครับสำหรับทีมเยือนเบอร์มิงแฮมในเกมคืนนี้อย่างแย่สุดเจ้าบ้านดูไม่น่าแพ้ขงเบ้งขอเล็งเร็กซ์แฮมเร็กซ์แฮม จำเลย มาสรุปผลงาน 6 คู่ 6 ทีมวันนี้กันครับ เกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกครับ บอร์นมัธพบกับฟูแล่มไปตามต่อกันได้ที่หมู่บ้านของพวกเราครับ NY 2024มีแอดนำหน้า คู่ที่2ฮอฟเฟนไฮม์พบกับโคโลเราเล็งไปที่โคโลน คู่ที่3เวโรนาพบกับซัสซาโลเราเล็งไปที่ซัสซาโลโอซาซูน่าพบเคตาเฟ่เราเล็งไปที่โอซาซูน่าปารีส FC พบกับลอริยองเราเล็งไปที่ลอริยอง และคู่ปิดท้ายครับเร็กซ์แฮมพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เราเล็งไปที่เร็กซ์แฮมและนี่คือ6คู่6ทีมที่เราเลือกมาในวันนี้ครับ